สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะคะ ช่วง บ่ายนะคะสำหรับงานประกอบเครื่องนะคะ ตอนนี้ก็รันคิวต่อเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของ m y w e t นะคะ 4N15 m y w e t นะคะเครื่อง เสื้อสูบตรงนี้รออยู่ตรงนี้แล้วนะคะนี่
ก็กำลังเช็คของเวลาล้างเสร็จธนงก็จะมาแบ เป็น3 โลร้อยไว้ เพื่อที่จะดูความเสียหายของเครื่อง ว่าจะต้องเก็บตรงไหน ทำตรงไหนบ้างไม่ใช่ว่า ก็จะประกอบทรงเดชก็จะไล่เก็บรายละเอียดมันก็เลยจะต้องละเอียดนิดนึงไม่ต้องซูมเยอะ
การสูบเล็กมากเลย
ลูกน้อง เรียงไม่สวยไม่ต้องตากล้องไม่ต้องไปซูมเยอะนี่ ดูนี่ ไอ้พวก <coughs> ขับ 4N15 แล้วแบบขึ้นเทอร์โบ boost 40 50ดูไว้ก่อนนี่น็อตก้านนะจ๊ะ น็อตก้านนะจ๊ะ ดูไว้ด้วยนะ มิซูไมเวทกับนิสสันนาวาร่า NP 300นี่ตัวเขาจะจิ๊ดจ่อยแบบนี้เลยนะ ครับ boost เยอะๆนะสัก40ขึ้นไปแล้วก็ระวังนิดนึง เดี๋ยวมันจะแลบออกมาอยู่ข้างนอกนะครับคันนี้ก็เป็น 4N15 มาให้ช่างโหน่งแก้ปัญหาเรื่องน้ำดันทีแรกก็ไม่เหมือนจะมีอะไรไม่เหมือนจะไม่มีอะไรมากนะทำไปทำมาโอ้โหเยอะเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวให้เห็นภาพนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดู มิซูบิชิไมเวท 4N15 เขาจะเป็นลักษณะนี้ ใช่ไหมครับเครื่องยนต์เป็นลักษณะนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย น้ำยาหล่อเย็นสีเขียวของนี้เขาจะไม่แลบยุงหลัง นะครับตากล้องเห็นปะนี่นะเขาจะไม่แลบยุงหลังเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลา เอามาให้ช่างดูเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเข้าลงกลึงเนี่ยนะเรียบร้อยเลยพวกนี้ส่วนใหญ่ฝาสูบจะแตกในเบ้าหัวฉีดน้ำยาสีเขียวเขาจะแลบออกมาข้างนี้
อืม
นะครับอันนี้อัดน้ำฝาแตกเรียบร้อยเลยก็ต้องหาฝา นะครับฝา 4N15 เนี่ยมันหายากมากเพราะว่าแขกเขากว้านซื้อไปทั้งตัวตัวหนึ่งเป็นแสนนะเครื่องอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคันนี้เพิ่งได้ฝามาช่างโหน่งจัดการทำให้เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะมีแคมมาแบบนี้เลยนะ ใช่ไหมเจ๊ เป็นงีแคมแบบนี้เลยนะเสร็จปุ๊บนี่เราทำการเก็บหน้าฝาให้เรียบร้อยจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
เห็นไหม เขาจะวิ่งเลยเราต้องทำแบบนี้เลยเก็บหน้าให้สวยงามเลยนะครับคันนี้ก็ 10F คือฝายังสวยมากไม่ได้ปาดเยอะไม่ได้เจียเยอะนะนี่ครับ
อืม
ตัวนี้พร้อมใส่แล้วนะครับวงเผานี่ขาดระเบิดระเบ้อหมดเลยของเดิมอ่ะอันนี้มันจะมาครบหมดทุกอย่างเลยนะคือบางทีลูกค้าก็ไม่รู้คิดยังไงบางทีบางคนลูกค้าเหมือนว่าไม่ไว้ใจช่างโหน่งอ่ะเหมือนไม่ไว้ใจช่าง ก็ไปหาเองหาเองกันเบ็ดเสร็จแล้วก็คือดูไม่เป็นทำกายมันจะเสียเงินหลายรอบนะครับช่างโหน่งบางทีปล่อยนะครับบางทีก็รำคาญว่าลูกค้าอาจจะเหมือนว่า
อะไรเราแพงของเราแพง
เพื่อนฝูงผมเยอะแยะเดี๋ยวผมหาให้อย่างนี้ก็กลายเป็นว่ามันจะช้าไปด้วยแล้วมันก็หาแพงกว่าแล้วไม่ได้ดีด้วยนะนี่ก็ฝากไว้นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการแก้น้ำดันของขนมไม่มีอะไรพิสดารเลย
มีหลายอู่เพราะต้าเองเป็นคนตอบเพจเองมากกว่านะหรือว่าอาจจะเป็นลูกค้าเขาบอกว่าเขาเคยเปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วเปลี่ยน หม้อน้ำแล้วอะไรเงี้ยยังไม่หายต้องการสั่งประเก็นไปเปิดฝาเปลี่ยนก็ไม่หายอีกเชื่อต้ามั่นใจเลย
มัน อันนั้นคือเรียกรอบนอก ความสำคัญมันอยู่ที่ข้างในนี้คือมิตซูบิชิตัว 4N15 เนี่ยเขาเป็นเสื้ออลูมิเนียมทั้งตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับเวลา เขาทำงานนะกระบอกสูบเขาเนี่ยจะไม่มีปลอกเหล็กเขาจะมีอยู่แค่ข้างล่างข้างบนเคยเป็นเนียมเพราะฉะนั้นแล้วเวลามันทำงานเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะฉีกอยู่ข้างบนฉีกช่วงนี้
อืม
ครับเขาคือร้อนปุ๊บเขาขยายตัวเขาขยายปุ๊บเนี่ยเขาจะฉีกออกตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วประเก็นเขาโดนฉีกตามออกไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเครื่องเย็นปุ๊บเนี่ยเสื้อสูบก็หดตัวลงมาได้แต่ประเก็นเขาเป็นเหล็กเขาหดมาไม่ได้ประเก็นแล้วเป็นลักษณะนี้ประเก็นเราไม่ได้ใช้ประเก็นพิเศษอะไรเลยนะประเก็นเบิกศูนย์
อืม อื ม ส่วนใหญ่เขาบอกประเก็น ซิ่งหรือเปล่าไม่ใช่
ประเก็นเบิกศูนย์ปกติครับ
เบิกทั่วไปเลย
เบิกศูนย์เลยนี่ฮะ ไม่มีอะไรเลยนะครับความสำคัญคือ เราก็จะคว้าน นะครับเอาเนื้อเนียมทิ้งไปก่อน เสร็จแล้วอัดปลอกเหล็กเป็น size standard อัดปลอกเหล็กเห็นไหมเห็นขอบไหมนี่คือปลอกนะครับเห็นไหม เป็นปลอกเหล็กเพื่อให้มันมี
เห็นค่ะ
ความแข็งแรงทั้ง ต้นกลางกับท้ายก็คือเวลาลูกสูบมันขึ้นลงขึ้นลงก็คือเขาจะ เสมอกันเป๊ะเลยนะฮะแล้วเราก็ block guard เข้าไปคือบล็อกการ์ดคืออะไรพูดง่ายๆก็คือตอกเสาเข็มลงไปนั่นแหละเอาศัพท์ง่ายๆคือจะคำว่าบล็อกการ์ดทั้งโรงเรียนจบเรียนแค่ป .6 ก็พูดไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษานะคือเราตอกเสาเข็มอัดลงไปเลย นะครับเหมือนเราปลูกบ้านนะเราตีเสาเข็มก่อน กันมันดินทรุดตัวนะครับนี่เพราะฉะนั้นเราก็จะ ตอกเสาเข็มใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเครื่องยนต์เขาร้อนเสร็จเดี๋ยวเขาไปโดนเสาเข็มก่อนเขาก็ไม่ขยายตัว นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับสูตรไม่มีอะไรยากเลยนะก็ ลูกสูบก็เบิกศูนย์เบิกปกตินะครับเป็นมิตซูบิชิ เนี่ยเป็นเงี้ย
ทั่วไป size standard
เป็น standard ลูก size standard เลยแล้วก็เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนให้ลูกค้าหน่อยถ้ามันมาในเคสที่200,000
อืม
300,000ก็เหมือนกับ overhaul เครื่องตีแต่ว่า overhaul เครื่องแถมแก้น้ำดันให้อ่ะ
อืม
นะครับแต่ว่ามันจะแพงกว่า ชาวบ้านเขานิดนึง
เพราะว่าเราต้องสร้างพวกบล็อกการ์ดพวกรายละเอียดตรงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากบางคนคิดเยอะไปกับการประกอบเครื่อง 4N15
แล้ว ขอแทรกนิดนึงคือ บางคนอาจจะถามว่าทำไมช่างโด่งไม่ตี ไม่ฝังแหวนเนี่ยว่าไม่วางลวดมันวาง
อืม
ได้แต่ว่าเสื้อเป็นอลูมิเนียมเพราะฉะนั้นแล้วเราเล็บขูดเบาๆเนี่ยเขาจะเป็นรอยเห็นไหมครับเวลาเราวางลวดลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
เวลาโดนฝาสูบกดลงไปเสร็จปุ๊บนั้นลวดเขาจะยุบตามลงไปด้วย
อืม
มันจะกัดเข้าไปเรื่อยเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไร้ประโยชน์ เราให้มันหน้าเสมอเรียบๆอย่างนี้แล้วกดลงไปอยู่ทีเดียว
อืมชัวร์กว่า
confirm การันตีอยู่ประมาณนี้นะก็ ไม่มีอะไรคันนี้ก็เดี๋ยวจะมีเคสหนึ่งจะมีเก็บความรู้รีโวนะครับขอช่างนงขอทดลองก่อนขอ
เดี๋ยวรอสักครู่ test run
run ก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่างนงไปทำคลิปให้ดูอาจจะ คลิปรีโวเนี่ยช่างนงอาจจะโดนดราม่าเยอะแล้วอาจจะโดนบรรดาอู้ด่าด้วย
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นคลิปหน้า
ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็ลองดูว่าเราจะลงดีไหมก็กลัวช่างบรรดาช่างเขาด่าเราเดี๋ยวเขาจะหาเงินหาทองไม่ได้เดี๋ยวเขาจะด่าเราอีกแต่เราอะ ก็ไม่ได้อยากไปโกง ใครเนาะเรา
เราบริสุทธิ์ใจในการทำงานก็คือเรามีจรรยาบรรณตรงไหนเสียเราบอกเสียตรงไหนไม่เสียเราบอกไม่เสียจบชั้นไหนนะคะช่าง
ป.6
ไม่ได้จบวิศวะช่างยนต์ไม่
อันนี้ที่เป็นในครูพักรักจำ
เหรออ๋อ
ทีนี้เวลาบางคนอาจจะถามทั้งนงมาเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษบ้างอะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยหรือต่างประเทศถามมาเต็มเลยตอบไม่ได้เราไม่รู้ภาษา
เดี๋ยวรอลูกรอลูกสาว
เดี๋ยวรอลูก ตอนนี้เรียนภาษาจีนอยู่ ตอนนี้ได้ภาษาไอ้นี่มาอย่างนะมนุษย์ต่างดาว
โอเคก็เดี๋ยวจัดการให้สำหรับ 4N15 แล้วก็เดี๋ยวรอ test ของ Revo อีกหนึ่งคันนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับช่างป.6 วันนี้ ชัวร์
ไม่มัวนิ่ม
โอเคการันตีค่ะ